ไอคัสสตูดิโอภูมิใจเสนอ ปลาช่อนลุยสวน
ชีวิตมันต้องมีเรื่องรกมันต้องมีเรื่องรักมันต้องมีอกหักมันต้องมีวกวนมันต้องมีซุกซนเล่นกลเล่นเกมเล่นแชร์เล่นหวยเล่นมวยเล่นด้วยอารมณ์อะไรตามใจเธอได้ทั้งนั้น ชีวิตมันต้องมีเปื้อนดินมันต้องมีเปื้อนโคลนมันต้องมีลื่นลมมันต้องมีดูดนมมันต้องเลียลูกอมมันต้องกินผัดพริกลูกชิ้นลูกชิดกินคิสปี้คีดอะไรลุยไปตามใจเธอใฝ่เธอฝัน ใส่รองเท้าบูทให้กับปลาช่อนปล่อยมันเร่ร่อนเข้าในพฤกไพรแล้วรอมันคืนกลับมาเป็นปลาที่รสชาติแซ่บหลายปลาช่อนลุยไปสบายทั้งนั้นเปรี้ยวเผ็ดเค็มฟันไม่ว่าที่ไหนระริกระรีกระสิกกระสีทั่วฟ้าเมืองไทยครบรสหมดไหนปลาช่อนลุยสวนปลาบูปลาดุกปั๊บปลาช่อนลุยสวนปลาบูปลาดุกปั๊บ ปลาช่อนลุยสวนปลาบูปลาดุกปั๊บ ปลาช่อนลุยสวนปลาช่อนลุยสวน
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะมาค่ะอย่ามาขอบคุณมากๆค่ะมาค่ะ มาค่ะ
โอ้ย
จะไปไหนจะไปไหน
ก็นี่ไงฉันก็มายืนตรงนี้
อ่ะ กลับบ้านทั้งที
ใช่ค่ะ
เราอยู่กรุงเทพกันมานาน
หลายปีเลย
หลายปีมากหายไปนานดองอยู่กัน
ต้องบอกเลยว่าตลอดเวลาที่อยู่กรุงเทพเนี่ย
นาน มาก
I miss
เฮ้ย กลับบ้าน
ทำไมคะ
กลับบ้าน
กลับบ้าน
บ้านใช่ค่ะบ้าน
3 4ฮึบ คุณผู้ชมครับ
ครับ
ด้วยเหตุผลที่ว่าพ่อของพวกเรา
ไม่รู้ว่าพวกเราเนี่ย
เป็น
กระเทย
ตุ๊ด ตกลงตุ๊ดหรือกระเทย
<laughs> เหมือนกันครับ
แมนมาแล้วจะไหวไหมเธอ
ดูหน้ามันสิ
แบบ หน้าแบบเดี๋ยวแป๊บนึงอยากจะบอกว่าแต่งตัวมาแบบดูไม่รู้มาก
ค่อนข้างมั่นใจว่า
แล้วดูชุดมัน
น้องมีน
ครับ
ดูไม่รู้มาก
กูว่าเข้าไปพ่อหัวใจวายตาย
ผมมั่นใจครับว่าคุณพ่อต้องไม่สนใจแค่เปลือกนอกของลูกชาย
มีลูกชายอย่างนี้กูเอาขี้เถ้ายัดปากตายไปแล้วแหละ
ไป
แล้วอย่าว่าจะมีแล้วอะไรอะไร
ฉันก็
อะไร
คือมันเป็นแฟชั่นที่นิวยอร์ก
นิวยอร์ก
แต่ว่าก่อนที่จะกลับมาจากนิวยอร์กเนี่ยฉันไปอยู่ที่ลอนดอน
และหลังจากลอนดอนไปอยู่ปรากมาก่อน
อะไรปลัก
กรุงพราก
ปรากช่อง
ปากช่องนึกว่าอยู่ในปาก
อันนั้น Korea แล้วไปหาคุณพ่อกัน
ไป
พ่อจำไม่ได้แล้วเนี่ยมาเนี่ย
เดี๋ยวก่อนจะไปเราไม่สวัสดีคุณผู้ชมกันหน่อยเหรอ
เดี๋ยว
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค
กลับมาเจอ่
ะ
ะ
กับพวกเราอีกครั้งหนึ่งปลาช่อนรีเทิร์น
ย่า
หลังจากที่แบบว่าเรา
ปลาช่อนลุยสวน หลังจากที่
ปิดเทอม
ห่างหาย
ไม่ใช่หลังจากที่มันแห้งแล้งแล้วพวกเราก็มุดไปอยู่ใต้ดิน
จำศีลใช่ไหมคะใช่
จำศีลนานมาก
ไม่จำศีล
คิดว่าจะไม่ได้ผุดมาแล้วนะคุณผู้ชมแต่ก็
จริงเหรอคะแต่ดิฉันคิดตลอดค่ะว่าฉันจะต้องได้ผุดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
แต่แล้วระหว่างนั้นดิฉันก็ไปรับงานเยอะแยะค่ะแต่ว่าปฏิเสธตลอดไม่ว่าจะเป็นช่องต่างๆดิฉันไม่รับ
เอานะแต่ตอนนี้มีผู้ใหญ่ใจดีนะ
ค่ะ
มาให้เราทำรายการอีกครั้งหนึ่ง
อย่าเรียกว่าผู้ใหญ่ อย่าเรียกว่าผู้ใหญ่ใจดีดีกว่าเรียกว่าผู้ใหญ่คิดผิดดีกว่าค่ะ
<laughs> ไปแล้วคุณพ่อรออยู่กลับไปได้แล้วเข้าบ้าน
แมน แมน แมน
เดี๋ยว
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พ่อครับ
แมนมาก
พ่อเฮ้ย
คุณพ่อค่ะ
พ่อ พ่อ
พ่อ
ไหน
พ่อค่ะ
ลำบากลำบนชีวิตดูสิ
พ่อค่ะพ่อ
พ่ออยู่ไหนพ่อเป็นอะไร
โอ๊ย ก็ดูส้นสูงแล้วก็ ดูพื้น
โอ้อีแฟชั่น
บ้านพ่อ
ไม่ได้เจียม พ่อใคร
พี่หนุ่ยค่ะพี่หนุ่ยพี่หนุ่ย
อย่าไปแกล้งมันนึกขึ้นมา
ส้นจม
มีปัญหาชีวิตมากฉันว่าไม่ใช่มีปัญหาที่ส้นมีปัญหาที่ชีวิตมันแหละอ้วนไปนะเธออ่ะ
ใช่อ้วนไปนะพี่หนุ่ย
เดี๋ยวเรียกพ่อก่อนอย่ามาพูดถึงเรื่องอ้วน
อยู่นู้นก็กินแต่ชีส
อะไรนะ
อยู่นู้นก็กินแต่ชีส
ชีสอะไรครับ
ก็ชีสไง
ไอกระดาษชีสอะเหรอ
บ้า
เป็นอะไร
ขำมุกนี้
พ่อ
เดี๋ยว
พ่อ พ่ออยู่ไหนเนี่ย
พ่อไม่ได้ยินหรอกเราต้องมารวมพลังเสียง
เรียกพร้อมกันเรียกพร้อมกันนับ
อ่ะ
เรียกพ่อ
เอานับ
ถูกถ้าเรียกพร้อมกันพ่อจะต้องได้ยินแน่ๆหนึ่ง
นับนับนับ หนึ่ง
สอง
แล้วเดี๋ยวแป๊บนึงแล้วพูดว่าไง
พ่อครับ
พ่อครับแล้วพ่อจะได้ยินใช่ไหม
พ่อครับ ใช่ค่ะ
พ่อครับ
พ่อครับนะเราต้องเป็นผู้ชายใช่ไหม
พ่อครับ ครับพ่อครับอยู่ไหน
ถ้าพ่อขา
ไม่ได้ต้องพ่อครับอยู่ไหนคะ
พ่อครับอยู่ไหนคะ
โดนอัปเปหินะ
อะไรนะ
ต้นมะยมแม้แต่ต้นเดียวนี่แกก็จะไม่ได้เป็นสมบัตินะถ้าแกเรียกพ่อค้าเนี่ย
โอ้ตาย แต่พ่อเซ็นฉันให้เรียบร้อยแล้ว
นั่นสิ
อะไร
เป็นไร
เซ็น
นี่
หลอกเรียน
อ่ะ
เรียกพร้อมกัน
หนึ่ง
เดี๋ยว
สอง
สอง
ถ้านับสามเราต้องพูดกันใช่ไหม
ใช่
ซ้อมก่อน
ซ้อมก่อน
หนึ่งสองสามพ่อครับ
พ่อครับ
ครับ
ได้นะซ้อมแล้วเอาอีกทีหนึ่ง
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเรียกว่าไงนะ
พ่อครับเอาซ้อมหนึ่ง
โอเค หนึ่ง
เดี๋ยว
สอง
สอง
พูด
จะซ้อมหรือไม่ซ้อม
พี่ไม่เคยตบหน้าน้องแบบนี้
ทุกเทปวิน ทุกเทป
โอเค
ตบทุกเทป
เรียก
หนึ่งซ้อมนี่คือซ้อมเบาๆเดี๋ยวพ่อได้ยิน
หนึ่งสอง เอาซ้อม หนึ่งสอง
1 2 3พ่อครับ
พ่อครับ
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 อย่าเสียงสูง
เอาต้องเสียงสูง
พ่อครับ
พ่อครับ
ต้องให้ดูแมนหรือเปล่า
แมน1 2 3พ่อ
หนึ่งสองสาม
พ่อครับ
ครับโอเคอันนี้ใช้ได้แล้วอ่ะเอาจริงละ
หนึ่งสองสาม
1 2 3พ่อคร
ครั
บั
บ
พ่ออยู่ไหนอะ
พ่อ
เอ้ยกูอยู่นี่
พ่อ
เอ้ยทางนี้ไอ้ชิบหายเอ้ย
แล้วทำไมต้องสโลว์พ่อ
หนูเมื่อยท้อง
พ่อ
พ่อหนูอยู่นี่
พ่อ พ่อ
พ่อหนู
พ่อ พ่อคิดถึง พ่อ